จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดเวทีประกวดหมอลำน้อยและเพลงลูกทุ่งอีสาน สานพลังนวัตกรรมการศึกษาและ Soft Power เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ Success Together สาขาร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะศักดิ์ ทันธิมา ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมสำคัญปีนี้คือการประกวดหมอลำน้อยและเพลงลูกทุ่งอีสาน เพื่อส่งเสริม Soft Power ตามบริบทพื้นที่ สนับสนุนให้หมอลำซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมประจำถิ่น ได้รับการอนุรักษ์ สืบสานและต่อยอดสู่การเป็นมรดกโลก นายชนะศักดิ์ ทันธิมา กล่าวถึงความสำคัญว่า การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอีสาน ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ถือเป็นการสร้างพลังให้เยาวชนได้ภูมิใจในรากเหง้า และพัฒนาความสามารถรอบด้านอย่างเหมาะสมกับพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในกิจกรรมครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วม 20 คน และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึง 101 คน โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 3 ท่าน คือนางกฤษณา วรรณสุทธิ์ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวรพิวรรณ มณีกรการ นายกสมาคมวิทยุและสื่อสารมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ด และนายพิชิต บุษราคำ ผู้บริหารห้องบันทึกเสียงโฮมกันเรคคอร์ด ขอนแก่น ผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับการบันทึกเสียงและเผยแพร่ในเทศกาลสำคัญของจังหวัด รวมถึงผ่านสื่อวิทยุและโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างการรับรู้ในวงกว้าง
โอละนอหมอลำ โอละนอหมอลำ โอละนอหมอดีก็มีเรื่องให้คิดมากมาย แต่ลงกองมันเบิดต่อลำในเจ้าของหัวใจ สูญให้เจ้าของเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวาน
คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน